อ๋อ ครับ
โอ้จุ่มใหญ่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่นี่
อืมอันนี้
บ้านกำลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุยครับขอใจสาวแนทครับ
จ้า
อันนี้มาเลาะป่าหาเห็ดก่อแดงเห็ดตะไคร้เนาะ
จ้า ออกอยู่สองเฮ็ดเนาะตอนนี้เนาะเห็ดผึ่งก็บ่ใครเห็นเนาะ
ครับ ครับ ครับพระก็ จะเอาอยู่
<laughs> ว่าเห็ดผึ่งออกบ่
<laughs> ครับ ครับผมไปลุ้นไปชมด้วยกันครับวันนี้จะมากันเนาะครับผม
จ้า
พิกัดกับป่าแม่ออนจากวัดเชียงใหม่เนอะนะครับ
ฝากกดติดตามนำแน่เด้อจ้าอันนี้สองไม้สาวแนทเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ไปไปลุ้นไปชมในกันจ้ะ
ครับ
ทางเพจก็ซื้อบ่าวเหนือ channel แม่นบ่ เนาะจ้า <laughs> อ้ายพุ่นนะจ้ะปลา
บ่าวเหนือพาลุย channel เนอร์นะครับ
จ้าบ่าวเหนือพาลุย channel บ่ทันได้เปิดไลฟ์เลยเนาะ
ครับ
มื้ออื่นเราค่อยมาเมืองใหม่
ดอกใหญ่มากตรงนี้เนาะ
จ้า
แต่ออกมาหลาย ครับ ใหญ่ดอกหนา ครับ
มันจะมีก็บ่ใช่
อืม อืมครับ
โอ้ย ดอกกำลังงามเนาะ
อ๋อ ครับ
โอ้จุ่มใหญ่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่นี่
อืมอันนี้
บ้านกำลังงามอ่ะ
ครับ
มาหอยกับมันปลานี่
อืมครับ
มาดมัน
อืมอืมดอก งามเต็งงามบ่ อืมครับ
มาจับเวลามื้อนี้ มันจะตุ่มใหญ่ๆเนาะ
โอ้เหมาะครับ โอ้ทางไปจังเนอะ
อย่างอย่างหยำมูเพิ่น
มันยำที่มูกันนะ
มันไงล่ะมันอาจจะมีซ้ำนี่
โอ้ ครับ
แดงปะลึงอยู่นี่โอ้ยจ้ะ
อืม ครับ อืม
ใส่ละนอหมู <laughs> คือออกสองดอก
โอ้
หมูเจ้าอยู่ใส่ ไอ้มุงมันไป
โอ้นี่เหรอโอ
ออกคนละดอก้ ออกคนละดอก
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันแฮป <laughs> โอ้เป็นงานเอาไปถ่ายเหมือนกัน
เจ้า
มีอยู่ไก่หมูหน่อย
โอ้
ครับ
มันขาสีชมพู โอ้อันนี้บ้าน้
โอ
โอ้ยขา
อืม ครับ
ด้านใบใหม่ขึ้นมา
ครับ
ปาด
นี่เจอแจดอก
ดอกบิ๊กเลย
บิ๊กๆเนาะ
อุ้ยดีดี
โอ้ เคลียร์คนเอาเหรอ
เพื่อน
เขาบิ๊กบิ๊กงั้นนะ อืม
อุ้ยแดงสดดีขนาด
ครับ
เสียงการรถยนต์
อืม อ๋อครับ จีน้อย เอาไปไง
เสียงนกกระหองดีครับ
เสียงนกพ่อม่วนนะเนาะ เสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นนี่ แสบหู รบกวนเนาะ
ฝนตกใหม่ฝนตกสดชื่น
ท่านผู้ชมด้วย ครับโอ้เฮ็ดอย่างอ่อนนะครับ
โอ้ยทำไมคอมันถึงเป็นอย่างนี้
เฮ็ดแน่นอนเฮ็ดอย่างไร
อืม
อืม
เหมือนเห็ดผึ่งเนาะ
ครับ
แต่เห็ดผึ่งยังไม่เห็น ดอกคือสีน้อย
อืม ห่างๆตรงเห็นเนาะ
จ้า
ห่างแต่ดอกเหมาะดอกงามโอ้
ไม่อย่างนั้นนะ
จี
โอ้บัวสมบูรณ์
พอละ อืมครับ ตูมดอกงาม สามดอก
กำลังงางะ กำลังกินเสียบ
ดอกครับ อืม
จะได้ออกห่างเนาะทางนี้เนาะ
ครับ โอ้โห
ดอก
อืม
แดงสดใส
อืม ครับ
ป้าดแต่ละจุ่ม
อืมครับ
สองจี เก็บละดอก
อืม
มันเอาเนาะหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
โอ้ย โฮมนี่ก็เมื่อวานได้ดอกเดียวเนาะ
ครับ
มามื้อนี้ออกหลายแล้วจ้ะ ออกสี่ดอก หลายกว่าเก่าบ่ อู้นี่ดิ
อืมอืม
โอ้ยนี่นี่เด้บ่
แอบมันก็มีแล้วหัน
อืม พุ่นน่ะ นี่จ้ะ <laughs> แอบออมโพนปั้นเฮ็ดตะไคร่เลยเนาะ
ครับ
นี่กำลังเป็นสาวบ่ใช่ปะ
ครับ
โฮมนี่ ออกสองสามดอกเนาะ
ครับ
ไม่ค่อยแน่นนะ
อันอันสามดอกมันมีกัน
ไหน
โอเค
ดอกหน่อย
นี่นี่นี่ดอกนึง เคลียร์เคลียร์
อ๋อ
หันหัน
หรือหา
อืม
อันไหนไว้ก่อน อ๋ออ้อมต้นใหม่อันนี้ เต็มแล้วบ้านี้
ดอกนึง
โค้งนี่เดี๋ยวจะเต็มตาว้ายสองดอก
โอ้
ติดใบใหม่
สีแดงล้นตาละ
ถือตาใหญ่ไปเลยถือมาแล้วจ้ะ
ครับ
เอาไว้อยู่รถเดี๋ยวเราค่อยไปเอาดอกบานมาใส่ตาใหญ่เนาะ
มีรถ ครับ ครับดอกนี้
ดีบ่ใช่
ครับ
มันเด้อดอกนึง
ครับ
ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่นะ
ฉันเปิดดู นี่สวยงามอยู่
โอ้
อืม
วายุใบใหม่มันฟูๆขึ้น
อืม
อ่า
กี ไม่น้อยอยู่ครับเนี่ย
อืม
อืม
สองจุ่ม
ผมอยู่ป่าหญ้าเนาะ
จ้ะ บ้านดอก นี่ขนาดห้อย
อืม
จุ่มงามๆเลยเนาะ
ครับ เอาดีครับ
ดอกใหญ่แค่นี้แนมเห็นเนาะ
ครับ
มันต้องได้เคลียร์เพิ่นจ้ะ ถอยไปก่อนนะ
ดูก่อนเออข้างล่างเลย ครับ
แดดออกแล้ว บ่ายฝนตกเนาะ
ครับ
สายจ้ะยังขึมอยู่ ตอนนี้เริ่มสวยล่ะ มึงเวลาบ่ได้
อืม อืม
พี่เดบ่ใช่
โอ้โห
ดัง
อืมครับ
หลังจุ่ม ไม่กี่น้ำ เหลือไว้บ้าน
อืม เอาขนาดสามสี่ดอก
ไหน
เอาอยู่นะ นี่นะ
เดี๋ยวซ่อนเอาเก็บหอยก่อน มันได้เกิดกันบ่
สองวันสามวันมาเนี่ยเนาะ
จ้ะเอาหมองเดียวๆเนี่ยสามมือนี่แล้วจ้ะเนี่ย
นี่ครับ
เมื่อวานเช้าแน่เก็บน้ำห้อยปลาตีนยังเหลืออยู่
อืมสอง
<laughs> นี่ออกอีกสองดอกเนาะ
โอ้นี่ได้เราเดือดสะเน็ด
หินก่อนบางใหญ่หนึ่งจ้ะเนาะป้าด
โอ ดันขึ้นมาครับนี่ดู
แบกหินขึ้นมา
อืม อ่า
เฮ้ยขึ้นมาเมื่อนี้ก็ จุ่มขึ้นอีกแล้วจ้ะเนี่ยเนาะ
อืม
<laughs> อูติมิตาหักว่าจ้ะนี่มั้ง
อืม
อืม
พืชเป็นเป็นเอาเนาะ นี่ครับอืม นะฮะ ไปกู้ไปกู้เนาะ
จุ่มจุมูติมิ ของว่านเช้าแน่บกวดเลยเดี๋ยวจะขึ้นมาเห็นบ่โผล่ขึ้นจากใบตองนี่งามขนาดเนาะ
แล้วกวดมันจะเบ็ดน้อยๆอย่างนี้เนาะ
จ้ะมันจะบ่ใหญ่เนาะ
ฟอเป็นอย่างเนาะ
เนี่ย ถ้าเพิ่นเกิดแล้วเพิ่นก็เกิดมาอีกเนาะ
ครับ
หน่อยหน่อย
อืม จมูจิมิ
<laughs> งามเนาะจ้ะเนาะ โอ้ถ้าเป็นแบบโมเมนต์ไม้รับเขาจงไว้บ่ได้เด้นี่เนาะบ่ใส่
ครับ
เขามาเอาหมดแท้จ้ะ อืมเอานี่ก่อนวะ
แค่กูนี่
อืม
ปืนนี่นะ
นี่น่ะ
ครับ เคลียร์
ป้ายมีดอันนี้น้อยๆเนาะ
ครับ อืม
ป้าด น่าอยู่ไต่ใบตองยังงามเนาะดอกใหญ่ โอ้ อันนี้คือคือใหญ่เร็วเด้ เมื่อวานยังไม่เห็นเนาะ
แต่ว่าฝนก็ตกทั้งคืนเนาะคืน
จ้า ฝนลิ้นฝนแฉะอือ
ครับ
อันนี้แบบนี้เอาไปไว้ทางหนึ่งกินเองเนาะจ้ะเนาะ
กัดเพิ่น ครับ
ไว้ให้ป้าเพิ่นนึ่งกับน้ำพริกข่าก็แซ่บจ้ะ
โอ
อุ้ย้ เห็นบ่ดอกเพิ่นงามอยู่
อ๋อ ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามมา อืมอันนี้ปวกกินแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะดู ไปทางนั้น อืมโอ้อยู่ใต้ใบไม้เป็นบ่แม่นเพิ่นบอกเลขแล้ววะ <laughs> อีกโซนหนึ่งซะแน่ไปจอบ ไปต้นแรงเนาะว่าใช่คุณน่ะ กำลังเป็นเม็ดหน่อยอยู่จ้ะ แต่สิท่านเขาบ่วู้เนาะ ยานเขาไปกวดเอาดิ หน่อยกว่านี้อีก สามจุกก่อนนะ อืม สองดอก
ไหนนะ
นี่ ตอนนี้เห็นใบใหม่กงๆ
ปึ๊บ อืมอืม
นี่บ่ทันได้โอ้โอ้ยต้ก
โอ นั่นสามดอก
นี่ นี่
ปุ่นปุ่น
อ่ะเอาดอกนี้ก่อน
อ๋อ
คืออยู่ใกล้หมู่แต่ดอกนี้ อู้พุ่นดิอยู่ใต้ใบไม้บ่ทัน
ครับ
ระวังตีงางเหยียบเด้อ นี่จ้ะ <laughs> แนมลงมาบนหนึ่งสอนอยู่ใต้ใบไม้เนาะ อืมจ้ะ เริ่มออกพี่
อืมอืม
<laughs> เริ่มออกไปเรื่อยๆ
อืม
ดอกน้อยดอกใหญ่ ดอกบ้าน <laughs> มีหมด บางหมองก็ออกหมู่ใหญ่นะจ๊ะบางหมองก็ออกทีๆห่างๆกันจังซี่เนาะ ดอกหน่อยก็ดีตัวดอกละค่ำ <laughs> นี่ก็เหลือแต่หัว ดอกจะออกมา ดีตัวท่านจุ่มเนาะ อ่าจ้ะ แถบบ่ต้องตัดละ สิ่งแห้งได้ผลกระตาตอนนี้อยู่ทั้งถึง
ครับ
โอ้ยพออยู่
นี่เห็นจุ่ม
คณะสถาหมูนี่
อืม อืม นี่เห็นคณะเนาะ มันก่อนเจอหลายคณะขนาด เก็บจนพอวินเนาะอันนั้น
ตอนนี้บ่วิน
ก็เหมยก็เหมยตั้งเอิญดอยก็ยากจิ้งหมื่นตัวเนาะ
กำลังบ้านใหม่ๆเลยจ้ะนี่ฮะ
ครับ เก็บเฮ็ดบางตีก็ ยาก
เพิ่นก็ออก
เป็นดอยเขา
สั้นเนาะ
สูงครับ
ตอนนี้ปีนขึ้นมานะแบกตะกร้าขึ้นมา
โอ้ โอ้
มาซ่อนไฟพอดีอยู่เนี่ย
โอ้ ต้อง อู้ดอกจุ่มๆงามๆเนาะ
อุ้ย เออโหขึ้นมา
นะครับ อืม นะครับ
ปีนขึ้นมาตั้ง
เดี๋ยวเคลียร์กันเนาะ
ห้อยไฟกวดนี่
นะครับ
อืมจ้ะ เก็บมัน ว้า
ห้าหกเจ็ดดอกกันเนาะ
จ้ะ เอาท่าพี่ก่อน
สีน้อยก็มี
มันจะมีจี้หน่อยสองดอก
ครับ
หมู่บ้านมันดอกหน่อย
อ๋อครับ เห็น
ดอกคนหน่อยเนาะจ้ะนี่ แต่ว่าจี้มันงามเนาะโอ้ยทางผุดก็มีแล้วเอาทางนี้ก่อนกันนะ ดูดิ
อืม ครับ บานหมดเนาะ
อยู่ใส่ใบใหม่ขนาดเนาะจ้ะมันหนา
ครับ อืม
มาเห็นกงโงะขึ้นเอ้า นี่จ้ะมันอยู่ใต้ๆจังซี่ ซอยบ่ใส่บ่ใครได้กวดเนาะ
ครับ
บ้านไม้บ้านงามเนาะ
อืม
เจออีกจุ่มน้อยๆ
นี่สนะนี่
ไหน
ไม่ไม่ติ๋งไม่ติ๋ง ไม่ติ๋งนั่น
อ๋อ
ครับ บานมองงามอยู่เลยเนาะ ครับ อืมครับ ดอกงามขนาดเนาะ ดอกครับ กำลังงามงาม ครับ บานสวยเลย ครับ ครับ
ก็แดงดอก เต็มสาเลยตานี่หมูนี่
ครับ
<laughs> จ้ะสาหนึ่งซ่อนไว้ทางหน้าพุ่นเดี๋ยวขึ้นไปเอาอีกตะกร้าหน่อย
ครับผม ครับ
มาอย่างนี้บ่ใช่มาลืมมองเมื่อวานบ่
มาลืม
มาลืมยังได้อยู่
หลุม นี่สนะนี่
ไหน
อืม
อ๋อ
นะครับ
สั้น
เฮ็ดมักออกที่ชั้นๆ
ปลาอย่างเป็นปลาแกะ มีอีกไหม
อืมครับ
ได้ดอกหน่อยเพื่อน
เอาครับวันนี้โอ้หมานขนาดเนาะ
จ้ะ สรุปผลงานเนาะจ้ะมื้อนี้
ครับผม
โอ้
ดู ดอกจุมุจิมิอันนี้ก็ดอก โอ้
ไม้รับ
สี
ไม้รับเก็บได้สามมือได้จ้ะนี่
ครับจีจันเหมาะจันงามครับนี่ แดงฟรีพอรอเนาะ
<laughs> แดงบุรีพลอ
ครับ
แดงปะลึง
ปลึง ดอกจุ่มๆงามๆดอกบานอยู่ตั้งหลุมเนาะ
จ้านี่มึง
นี่ครับ ที่เขาตะกาเขาตะไคร้ส่งเจ้าเขาไปบ้านแล้วเนาะ
จ้าเอาไปไว้บ้านแล้วดอกไงมโหฬาร
เอามาตัว มันจะเละเนาะ
เอามาบ่ได้ <laughs> โอ้ยทำมานี่เต็มสานี่แล้วเนาะ
ครับ ขึ้นดอยไกลเนาะ
จ้า
ครับผม ไปสำหรับคลิปวันนี้ก็ ลาพี่ลาน้องพี่บ้านก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุย channel นะครับครับผมช่องใหม่เนาะช่องสำรองครับทางเพจทาง YouTube ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปก่อนให้จะหาเห็ดปิ๊กบ้านละเนาะ
หุ่น ดึก ขึ้นดอยไปผุนจ้ะบัดนี้
ต้องขึ้นดอยไปหาหนุนครับเนาะ
จ้า
ครับไป